อยากลองสักครั้งในชีวิต ฉันขอแบบมีร่อง มันขึ้นร่องมาแบบเป็นแบบนี้เลย ทั้งๆที่ร่องเนี่ยเราไม่เคยเห็น เวลาทาน Fitt Meal อ่ะคือทำให้เรา lean ได้ไว มื้อหนึ่งของเราอ่ะที่อยู่ในซองอ่ะมันพอดี ไม่ต้องไปกินอาหารอะไรที่สเปะสปะ หรือไปสั่งเองไปเพิ่มอันนั้นไปลดอันนั้นอ่ะพอมี Fitt Meal ปุ๊บคว้าซองก็บอก shake เทน้ำคือมันสะดวกมากในรถได้เลย
เพื่อรูปร่างต้องฟิตมี
คือตัวบวมมาก เพราะว่ามีไขมันสะสมห้อยย้อยอยู่ตามส่วนต่างๆ คือทำให้เราไม่มั่นใจ ทำให้เราแบบใส่เสื้อผ้าแล้วโชว์ไม่ได้ รู้สึกว่าจะต้องมาเปลี่ยนตัวเองบ้างละ เพราะว่าไม่มั่นใจเลย แล้วก็เรามาปรับอาหารการกินบวกกับการเพิ่มแล้วก็เสริมตัวโปรตีนจากวีแกนเนี่ยค่ะ เปลี่ยนจากไซส์ เอว สามสิบเอ็ดอะค่ะ มาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ตอนช่วง เอว ยี่สิบเจ็ดอะก็ออกกำลังกายบ้างไม่ออกบ้าง แล้วก็การกินอาหารของเราอ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่ามันหาอาหารได้ยาก อยากไปถึงแบบมีร่องสิบเอ็ด <laughs> อันนี้คือแบบว่าอยากไปถึงตรงนั้น อยากลองสักครั้งในชีวิต ก็เลยตั้งเป้าว่าพอมาทาน Fitt Meal เนี่ย ฉันขอแบบมีร่อง <laughs> ฉันขอแบบมีร่อง ฉันพอใจอาจจะไม่ถึงซิกแพคแต่ว่าขอแบบเออมีร่องเล็กๆ ไว้แบบเออใส่แบบเสื้อครอปใส่กางเกงยีนสวยๆ
เพื่อรูปร่างต้องฟิตมี
พอเห็นซอง อุ๊ย ทำไมซองใหญ่จัง อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย เยอะเนาะ อะไรอย่างเงี้ย หู ทำไมทำมาหลายรสขนาดนี้ เอาจริงๆ แค่สามรสนี่เราก็ว่าเยอะแล้วนะ อันนี้คือห้ารสชาติ หุย อร่อยอะ เด็ดทุกรสเลยอะ วันละหนึ่งมื้อ ใช่ แต่ถ้าวันไหนที่แบบมื้อเย็นแบบไม่ได้ออกกำลังกายหรืออะไรก็จะเป็น Fitt Meal อีกหนึ่งมื้อก็เป็นวันละสองมื้อ อิ๋วมาทาน Fitt Meal อะ อิ๋วมีความรู้สึกว่าการ มื้อหนึ่งของเราอะที่อยู่ในซองอะมันพอดีกับการที่จะทานอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้ไม่ต้องไปกินอาหารอะไรที่สเปะสปะ หรือไปสั่งเองไปเพิ่มอันนั้นไปลดอันนั้นอะต้องไปหาอาหารว่าอะไรคือโปรตีน แล้วก็ก็ก็กินวีแกนด้วยกินอาหารจากปกติด้วย แต่มันยุ่งยากในการหาร้านอาหารหรือสั่งอาหาร แต่พอมี Fitt Meal ปุ๊บคว้าซองก็บอก shake เทน้ำในรถ คือมันสะดวกมากในรถได้เลย เวลาไปส่งลูกหรือต้องพาลูกออกไปแบบเรียนพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้มากังวลว่ามื้อนี้จะกินอะไร จะไปแวะวนซื้อร้านไหน จะสั่งร้านไหนก่อน สะดวกมาก เขาคำนวณมาให้แล้วมันก็ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วทานแค่สี่สัปดาห์พุงยุบไปตั้งหลายนิ้ว มันขึ้นร่องมาแบบเป็นแบบนี้เลย ทั้งๆที่ร่องเนี่ยเราไม่เคยเห็น เวลาทาน Fitt Meal อ่ะคือมันทำให้เรา lean ได้ไว เป้าหมายเราอ่ะมันชัดขึ้น นะ ถ้าอิ๋วทานในอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ยอิ๋วว่ามาแน่นอน มาแบบชัดๆเลย มันสนุกในการเลือกรสชาติ วันนี้เราจะกินรสอะไร ที่เหมือนว่ากินน้ำผลไม้ปั่น กินนมโยเกิร์ต กินนมกล้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เอ๊ะวันนี้ฉันจะกินรสชาติอะไรดี อย่างตอนเช้าบางทีก็กินรสกาแฟอย่างเงี้ยค่ะ กินแทนกาแฟไปเลย มันก็จะได้กลิ่นของกาแฟไปอย่างเงี้ย ให้เต็มสิบเลยนะ มันไม่มีอะไรง่ายไปกว่านี้แล้วจริงๆนะ อิ๋วอยากจะบอกว่า เฮ้ย มากินเถอะ มันอร่อยด้วย แล้วก็ลืมไปเลยพวกน้ำปั่นหรือสมูทตี้อ่ะ คือกิน Fitt Meal อ่ะ ได้ทั้งสุขภาพ ได้ทั้งประโยชน์ แล้วก็รูปร่างสวย เออ มีหลายรสชาติด้วย
เพื่อรูปร่างต้อง Fitt Meal Fitt Meal by กิฟฟารีน